คือวันนี้ครับทุกคนเรามาอยู่ที่เขาเหลียงซานของจริงพี่อยากให้คนดูเนี่ยเข้าใจว่าคลิปนี้อ่ะพี่เนี่ย น้ำมันหมดแล้วเรารู้สึกว่าเราจะต้องทำไงต่อครับที่รัก
เข็น
เขียนลงเนินไม่ว่าครับ
เข็นขึ้นเนินตัวเองมันมารับเรา
นะครับ เป็นไรอ่ะ โอเคครับก่อนที่จะเข้ารับชม โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปทุกท่านเลยครับวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้ว ไม่ได้ครับ อินฟินิตี้แบงค์ หรือสจนวัฒน์คือวันนี้ครับทุกคนเรามาอยู่ที่ เขาเหลียงซานของจริงไม่มีกี่ไร่ด้วยอันนี้คือเขาเหลียงซานคือพี่อยู่บนหุบเขาของพี่ซึ่งแบบว่าซุนหงอคงเข้ามาสร้างไว้ให้พี่นะครับแล้ววันนี้เรามาอยู่กับนี่ครับ เจ้าบักเถิกลูก57ตอนนี้เราลองใส่ท่อโบ้สวนดอกไม้ นะครับดูครับ ท่อ BSD ทุกคนก็จะรู้จักกันดีอยู่แล้วคือแบบว่าพี่ไม่ได้แอคอาร์สมาร์ทด็อกอะไรพี่ขอเลยครับคลิปนี้ยังไงเกิน10 นาทีแน่นอนพี่อยากให้คนดูเนี่ยเข้าใจว่าคลิปนี้อ่ะพี่เนี่ย น้ำมันหมดน้ำมันหมดน้ำมันหมด ดูดิ แล้วเพื่อนอยู่ไหนกันเหรออ่ะพี่อยู่กับใครครับส่องกล้องหาคนดูดิส่องกล้องหาตัวเองดิ แล้วเรารู้สึกว่าเราจะต้องทำไงต่อครับที่รัก
เข็น
เขียนลงเนินไม่ว่าครับ
เข็นขึ้นเนิน
โอเคครับคุณดูก็เอาไปยืนถ่ายเลยครับพี่เกดตอนนี้คือความลำบากของกูเองครับคือเอาง่ายๆคือผมเนี่ย ปกติแล้วอ่ะผมอ่ะจะมีความเร็วแล้วทีเนี้ยผมมาแดกทุกคนมาแต่ด้วยความที่พอผมแดกทุกคนมาปั๊บน้ำมันเราหมดไงคนดูเราก็เลยต้องมาเข็นครับคนดูคือพี่บอกเลยว่ารถพี่เนี่ยน้ำหนักนะครับแค่ประมาณ3 โลนะครับทั้งคันนะครับเพราะว่าเครื่องเนี่ยพี่ใช้เป็น เขาเรียกอะไรนะอลูมิเนียมคาร์บอนไนเตรตนะครับผมแล้วก็ส่วนพวกนี้พี่ใช้วัสดุคาร์บอนจากอวกาศนะครับซึ่งทุกคนจะรู้จักกันดีอยู่แล้วปั๊มหน้าปั๊มบนนี่คือพี่บอกเลยว่าเป็นปั๊มหนี้สินนะครับก็
นี่คือการรีวิวรถเหรอ
หลายๆคนจะรู้จักกันดีนี่เอาง่ายๆนี่ต้นไม้พวกนี้กูปลูกไว้มึงดูดิ ต้นดอกซากุระ มึงคิดว่ากูเหลือขนาดไหน
ซากุระบ้านไหน
ต้องปลูกดอกซากุระขอบคุณสปอนเซอร์จากเฮงสุพรรณเบาะสวยๆต้องเฮงสุพรรณและท่อเฮงสุพรรณแต่ตอนนี้เฮงสุพรรณช่วยกูไม่ได้เลย คือน้ำมันหมดนะครับคนดูเอ้ยค่อยๆเดินก็ได้มั้งเธอเขาเหนื่อยปะ คือแบบก็ไม่ได้แอคอะครับ มึงดูดิ ระยะทางอีกโคตรไกลเขาบอกว่าที่ที่เราจะไปอีกประมาณ15 โล แล้วมาดูตรงนี้ เกิดอะไรขึ้น
ไม่มีคลื่น
ไม่มีคลื่นเลย ไม่มีคลื่นเลยแม้แต่นิดเดียว
ใช่
คือโทรหาใครไม่ได้นะครับตอนนี้เพราะว่าลองโทรแล้วมันโทรไม่ได้นะครับแล้วก็ น้ำมันไม่มีเลยนะครับคือกูเข้าใจแหละ ว่าแบบว่าทุกคนไม่รักกูแล้ว คือกูโดนทอดทิ้งอะ
ไม่มีใครรอ
ตัวเอง น้ำมันหมดกูเหนื่อยอะ มึงมาเขียนให้กูหน่อยดิเปลี่ยนกัน เอากูรักเมียเด้
อ๋อรักกูให้กูเข็นรถ
เอามึงก็ช่วยกันตัวโอ้ยมันก็หนักเนาะ
รถใคร
รถกูนี่แหละ
เขียนไป
โอ้แม่งให้กูลงเนินหน่อยนึง ให้เอาง่ายๆลงเนิน10 เมตรขึ้นเนินโลนึง เตงมึงว่าวันนี้เราลำบากกันไหม
เออกูไม่น่ามา
คืนนี้หลับแซบ
แซ่บ
หลายๆคนบอกว่าอยากดูสจเล่นทางน้ำนะครับก็ตอนนี้คือเอาง่ายๆคือก็ต้องขอบคุณร้านเอกเขนกด้วยนะครับที่ส่งกุ้งมาให้กู10 โลนะครับก็ไม่ได้อยากจะอะไรหรอกก็ถ้าเจ้าของได้ดูก็ส่งมาด้วย <laughs> นะแล้วก็ คือตอนนี้บอกตรงนะว่าเหนื่อยมากเดี๋ยวจะพาเดินไปถึงแคมปิ้งเราเลยว่าเวลาพี่แบงค์มาเที่ยวเนี่ยพี่แบงค์เนี่ยกางเต็นท์กันยังไงน้องๆอยากดูไงเพราะว่าเวลาเรามากางเต็นท์อย่างเงี้ยจุดกลางแดดแดนแสบดอ มันอยู่กันยังไงแล้วมันเป็นลำบากขนาดไหนแต่
ลำบากยัง
มึงลำเอ้ยถึงแล้วเมีย เนี่ย
เออที่เรามาถึงแล้ว
แล้ว มึงคิดว่ากูลำบากไหมล่ะ เนี่ยกูให้มึงเป็นตากล้องเลยวันเนี้ยแม่งโคตรสุดใช้กล้อง iPhone เนี่ยปกติเราใช้กล้องอะไรโซนี่
เออ
ตัวท็อปแสนกว่าบาท
เออ
วันนี้กล้อง iPhone กับรถคู่ใจของเราคือจริงๆแล้วอ่ะน้ำมัน
เอ้ย
E85 เนี่ยน้องๆจะรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่ว่าที่ไหนก็มีขายล่าสุดอ่ะกูถามเธอตอนที่เราอยู่ภูเวียงอ่ะมันมี
อืม อืม
E85 ใช่ปะ
อืม
แต่
แต่
มันหมด
อ๋อ
แล้วมันไม่ขายแล้วด้วยก็เลยอ่ะเนี่ย
มันเริ่มหายากแล้วไง
ถึงแล้วนะครับเอาจริงๆจากที่เราดับเครื่องมามันกี่กิโลวะเธ
โอ้ไม่รู้ ไม่ได้มอง
อว่าถึง 3 โลไหม
ถึง
ประมาณ3 กิโลเนาะ
3 โลตั้งแต่ข้างบน
ก็เท่ากับว่าไกลอยู่เดี๋ยวเราไปถึงปั๊บเราจะไปโวยวายพวกแม่งก่อนเลยว่า
ทิ้ง
ทำไมพวกมึงถึงไม่ รับโทรศัพท์กู
เดี๋ยวมึงโทรหาเขาติดเลย
กูโทรแล้วไงมันก็แบบว่าตืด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 อ่ะ
เขาอยู่ไหนก่อน
ไม่รู้ดิมึงดูดิ
กูได้ยินเสียง
กูเหนื่อยแล้วอ่ะ
เวลาเขาได้ยินเสียง
กูก็ได้ยินเสียง
แต่ไม่เห็นคน
แต่ว่าตอนเนี้ยปากกูแห้งไปหมดแล้วที่รัก
อยู่น้ำ
กูน่าอยู่ตรงนู้น โคตรเหนื่อยแล้วครับคนดูคือกูก็ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ เนี่ยกูฝากถึงอันนี้ละ
ใครวะ
ไอ้เฟิร์สอ่ะไอ้เด็กเหี้ยเฟิร์สอ่ะ
เออ
แล้วก็หมอหนึ่งนะ
อ่า
ช่างสันนะ มัดรวมกันมาแดกกูให้ได้ช่างเดชด้วยผมสจนัมเบอร์วันแห่งเมืองขอนแก่นหรือเขาเรียกว่าท่านสุลต่านแห่งเมืองขอนแก่นขอท้ายุทธยา ถ้า28นี้ไหว57ห้ามโกงข้างล่าง ห้ามโกงข้อเหวี่ยงห้ามโกงเกียร์
เตงมันมารับเรา
นะครับ เป็นไรอ่ะ น้ำมันหมด
เอาแล้วไม่ทำอะไรน้ำมันหมดไม่เติมน้ำมันก็มีที่บ้านที่นั่นน่ะ
ปังไปเติมให้หน่อย
ฮะ
ไปเติมให้หน่อยขี่นี้จากกูไปเลยไปเติมให้หน่อยเดี๋ยว
โอ้
ไอ้เหี้ยแฟม โอ้ยมึงดูที่กูไอ้แฟม โคตรเหี้ยเลยเธอเดี๋ยวเราจะไปไวๆยักษ์ว่า มึงรู้อยู่แล้วรถคันนี้คือมันเกน้ำมันมันไม่ขึ้นใช่ป่ะเธอ
อืม
คือมึงรู้แล้วว่าน้ำมันจะหมดไปมึงไม่เติมให้กูเพราะว่าล่าสุดมันเอาไปขี่มา ไอ้เหี้ย กูบอกเลยว่าเหนื่อยจัดมาที่รักเรามาซ้อนกันไหม
นะคะมึงเพิ่งจะชวนกูซ้อนเนี่ยนะ
มึงดูไอ้เหี้ยเฟรมมันทำกับกูได้ครับคุณดูเดี๋ยวเราไปเราพังของแม่งเลยปะ
ไปละ
ไอ้สัตว์นะ
เผาเต็นท์แม่งเลยปะล่ะ
คือจริงๆแล้วเราไม่ใช่คอนเทนต์แกล้งคือกูแกล้งเพื่อนไม่เป็นไง
อ๋อเดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอน
แต่เพื่อนมันแกล้งกูไงมองคุยอะไร
เดี๋ยวสอน
ไอ้สัตว์ นะทุกคนครับช่องพี่ก็อาจจะมีคำหยาบพี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็เวลาพี่เล่นเกมอ่ะน้องๆก็อย่าคิดว่ามันเป็นเกมพนันนะครับเพราะว่ามันเป็นเกมจริงๆนะครับเพราะว่าเราใช้ True Wallet นะครับผมเราใช้ True Wallet เล่นมันก็เป็นเกมจริงๆอ่ะใช่ป่ะล่ะเธอ
อืม
มันไม่ได้นี่เอาถ้ากูถามว่ามึงเล่น RoV มึงเติม True Wallet เล่น Garena ป่ะล่ะ
อืมเติม
ก็ชีอ่ะเหมือนกันนะประมาณนั้นแหละ นี่อะไร
ข้างบนมี
จะชนกูอยู่แล้ว
ร้านขายของไหม
ไม่มีนะไม่มี
เดี๋ยวผมยันให้
มึงเพิ่งมายันตอนนี้
ยันพ่อมึงอะ
เอ้า
ไป
ก็จะยันให้
ยันเนี่ยยันมึงเนี่ย
อ่าฮะ
เหี้ย
เอาที่นอนแหม
เว้ย
โอ้เต็นขาดเบิด นี่ไม่เอาลงไป
น้ำมันหมด น้ำมันหมด
มั่วอะไรสตาร์ทก่อน เฮ้ย เฮ้ย หมดได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยยักษ์เลย มันไม่ยอมเติมมันให้กู
อะไรกูขี่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเอง
มึงขี่ไปเข้าน้ำมึงรู้ว่าน้ำมันจะหมดไปมึงไม่นี่
เกมมันใช้ไม่ได้อะไม่รู้
มั่วหลาย
รถแม่งทำหมดเป็นแสนเกมน้ำมันก็ไม่มี
กูไม่อยากจะโวยวายหรอกวันนี้คนดูครับนี่ก็คือลานแคมปิ้งของพี่ครับฝั่งนี้ นี่ของไอเด็กกระโปรงคนแรก ปัง นี่ ไอนี่ของไอเด็กกระโปรงคนที่สองอันนี้ของเด็กกระโปรงคนที่สาม ไอนี่เด็กกระโปรงคนที่สี่ เต็นท์กูอยู่ไหน เต็นท์กูอะ ดู มึงดูพวกมันเฮ้ยทำไมมึงไม่เติมน้ำมันให้กูวะ
อะไร
ขอกินน้ำหน่อย ขอกินน้ำหน่อย ขอกินหน่อย
ไม่กินไหมโคตรเท่เลยว่ะ
ขอกินน้ำหน่อย
พี่กินไหม
ขอกินน้ำหน่อย อย่าตีนกูอีก
เอาแค่นี้พอ
เฮ้ยกุญแจรถกู ไอ้สัตว์
ใช้ชีวิตในป่าของจริงอะครับทุกคน
กูเสิร์ฟหน้าแม่งเลยได้หยี
ดูดิ
รถใหญ่
ไม่มีคลื่นไม่มีสัญญาณไม่มีเหี้ยอะไรเลยตอนนี้
กูโทรหามึงทำไมไม่รับไอ้เหี้ยกูเขียนมา3 โลอ่ะ
พี่โทรมาจริงดิ
จริง
ไม่มีคลื่น
โคตรเหนื่อยเลยคนดูครับก็เอาเรารู้แล้วครับว่าไม่มีใครรักเราเลยแล้วก็แบบว่าแต่ละคนแกล้งน้ำก็ไม่ให้กินครับ ก็ผมไม่มีอะไรจะพูดนอกจากว่ารถพวกมึงต่อไปนี้จะไม่แรงแล้ว
แรงโอ้โหแรงอยู่แล้ว
แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอยากจะดูอะไรการทำอะไรก็ไปติดตามช่องพวกแม่งถ้ารักพวกมันก็ไม่ต้องมาติดตามกูถ้ารักกูก็ไม่ต้องไปติดตามพวกมันยิ่งช่องไอ้เหี้ยสันขวานยักษ์อะฝากกด dislike ด้วย
เฮ้ยฝากช่องกูด้วยสอนขอยา X2
แล้วก็ช่องไอเกมนะ
ไอพี่เบบด้วยฝากด้วยฝากด้วย
เดี๋ยวฝากกด dislike ช่องอีเต๋าสันขวานก็ฝาก dislike ช่องไอซูเปอร์ซิ่ง
เฮ้ย
dislike แม่งให้หมดนะไอบังซิปซะลุยก็
เฮ้ย เฮ้ย ช่องเจตี้เออาร์ด้วย
นะ
เจตี้อาร์ด้วย
เกียรติเรากดไลค์ได้เพราะว่าเดินมาด้วยกันเอากูเหนื่อยมากเลยนะเมียกูเหนื่อยคนดูครับก็อย่าลืม add ไปเล่นเกมด้วยนะครับจริงๆแล้วตอนนี้ต่อให้เล่นได้เท่าไหร่นะครับได้กี่ point ก็ไม่ได้มีประโยชน์นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะก็ได้ชาร์จ subscribe จามสิบติบจาเฟอร์ที่จะจัดฝากถึงมารู้ที่จะ